สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเครื่องรีดผม เพิ่งสั่งมาใหม่เลย สั่งมาจาก Lazada อีกเช่นเคย 250 บาท แต่ว่าราคาขึ้นอยู่ ที่เราไปเจอนะ จะถูกจะแพงก็แล้วแต่ นี่สีชมพูหวานแหววเลย สีชมพูหวานแหวว โอเคนะ 250 บาท รวมส่ง 250 บาทรวมส่ง ถ้าไปเจอนะ รูปทรงแบบนี้นะ อาจจะซื้อได้ถูกกว่านี้ก็ได้ แล้วแต่ ก็มี เปิดปิดปรับระดับ ลองดู เดี๋ยวลองดู เร่ง เห็นหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยเร่งตั้งนี้ตั้งนี้ตั้งนี้ เร่ง นี่ นี่ เห็นปะ เห็นแล้วเนาะ เอาไฟสูงไปเลยเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวรอเครื่อง รอสักพัก ดูผมช่างก็จะ ฟูนะ เพราะว่า ผมไม่มีน้ำหนัก เพราะว่าทำสีบ่อยมาก ย้อมงอกบ่อยมาก เริ่มอุ่นๆแล้ว เริ่มอุ่นๆแล้ว ในนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก เครื่องพวกนี้นะ แต่ก็ถูกต้องมอกนะ ถูกต้องมอกนะ แต่ว่ามันแล้วแต่บางทีก็ไปเจออาจจะถูกกว่านี้ บางทีก็จะแพงกว่านี้ ส่วนมากชอบ สั่งของใน Lazada คือแบบ ชอบช็อปอะ นักช็อป เป็นนักช็อป โอเค ร้อนแต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่ รูปทรงรูปทรง พอได้ พอได้ เดี๋ยวจะดูนะอันนี้ฝั่งนี้ฟูเนาะ ฝั่งนี้ฟู เดี๋ยวเราจะ รีดสองฝั่งเปรียบเทียบกัน เดี๋ยวเราจะรีดสองฝั่งเปรียบเทียบกันนะ ดูนะ เอาฝั่งนี้รีด เดี๋ยวฝั่งนี้ไม่รีด แล้วเรามาลองดู โอเคไหม ผมสระแล้วเนี่ย วันนี้ผมสระแล้ว ถ้าเราอยากได้งุ้มปลายนิดนึง โหแผ่นลื่นมากเลย แผ่นลื่นมากเลย ขนาดผมฝืดๆนะเนี่ย โอ้โห ยอมรับแผ่นลื่นมากเลยอันนี้ ถ้าดีเราจะบอกว่าดีนะ แต่ว่า ยอมรับเลยว่าถ้าเป็นผมฟูๆอย่างนี้ถ้าลื่นได้ขนาดนี้ ถือว่าโอเลยแหละ ไม่มีกึดๆเลยนะรีดแล้วไม่มีกึดๆเลยธรรมดาถ้าเกิดผมฟูๆมันจะกึดๆกึดๆกึดๆมันจะกินผม แต่อันนี้ลื่น ลื่น แผ่นลื่น โอเคเลยนะเนี่ย ถ้าน้องๆเพื่อนๆจะรีดนะ ถ้าเป็นทรง ผมฟูๆอย่างนี้นะถ้างุ้มหน่อยจะสวยนะ นี่ โหรีดง่ายมากยอมรับว่าง่ายมาก ลื่นถูกใจเลยอ่ะ ถือว่าโอเคเลยแหละ ไม่มีสะดุดเลยนะ ลื่นเลยนะเนี่ย250นี่ถือว่าถูกนะเนี่ย ถ้าแผ่นลื่นขนาดนี้ ลื่นเลยเนี่ย ไม่ได้ใส่น้ำมันด้วยนะสระแชมพูแล้วก็ใส่ทรีทเมนต์แล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะเนี่ยที่รีดไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะ แต่ลงได้ขนาดนี้ โอเคเลย แต่ลองไปหาดูนะเผื่อใครจะได้ราคาถูกกว่านี้ แต่อันนี้ก็คิดว่าถูกแล้วนะเพราะว่าที่เข้าไปดูช่วงก่อนๆจะราคาสูงกว่านี้นะแต่อันนี้ถือว่าถูกเลยอะ ไม่ต้องเข้าร้านเลย เนี่ยเวลาเรารีดเนี่ยเราควรจะหัก นิด ยังใช้ได้นะแต่งุ้ม งุ้มปลายหน่อยนึง เดี๋ยวเอาข้างในหน่อย นี่ผมไม่ค่อยแห้งมากนะไม่ บางที่อาจจะไม่แห้งเท่าไหร่ สระเป่า แต่ไม่ได้ใด เป่า พอให้แห้ง เราลองรีดเนี่ยรูดไม่ได้เน้นด้วยรูดเบาๆไม่ได้เน้นด้วย มุดไปสักหน่อยนึง ต้องการงุ้มๆ ต้องการงุ้มๆ โอเคเลยนะเนี่ย ยอมรับว่าถูกใจ อันนี้ถ้าเราซื้อมาถ้าดีเราจะบอกว่าดีนะ ไฟก็ เดี๋ยว 200 มันเร่งได้ถึง 220 140 160 180 200 220 โอ้โห สายตาสั้นนะ ต้องถึงขนาด ถกแว่นดูคิดดู แก่แล้วก็ไม่มีอะไรดีนะ โอ้โห ชอบใจมากเลยอะ ชอบมากเลยอะเป็นอะไรที่แบบ ถูกใจมากอะ เนี่ย น้องๆเพื่อนๆดูเลยนะ ลูกๆหลานๆดูเลยนะเนี่ย อ่ะ เนี่ย ปึ๊บ นี่ขนาดผมฟูเนี่ย โอเคเลย แล้วคราวนี้เรามาดูกันนะ มาดูกันสองฝั่ง ฝั่งนี้ไม่ได้รีด ฝั่งนี้ไม่ได้รีดนะ ฝั่งที่รีด โอ้โห เห็นปะ ใช้เวลาไม่เท่าไหร่ ตรงงุ้มสวย พริ้งเด้ง ผมเสีย สามารถทำให้ เด้งนุ่มสลวย สุดยอดเลย ไปหาซื้อกันได้นะ ถ้าอาจจะเจอถูกกว่า 250 250 นี่รวมส่งด้วยนะ ก็ลองไป หาซื้อดูแต่ว่าการันตีได้ ลื่น ลื่นมาก แต่ตอนนั้นน่าจะเคยเห็น น่าจะ 300 กว่านะ หรือว่าอันนี้มันจะช่วงหลังแล้วนะ มันจะราคาถูกลง ก็ ไปหาซื้อกันได้ ถ้าอยากจะแบบรีดผมเองไม่ต้องไปร้าน ก็เป็นอันว่าจบรีวิวคลิปนี้นะ เครื่องรีด อินเทรนด์ รีดเรียบ ราคาถูก ปรับได้หลายระดับ เดี๋ยวงวดต่อไปนะ จะมา รีวิวอะไรให้ได้ชมกัน เพราะว่าเป็นคนชอบซื้อหน่อยนะ อันนี้แบบ เห็นอะไรก็อยากลองอยากซื้อก็เลยเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ เพราะอันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นรุ่นยายทวดแหละ <laughs> งั้นแค่นี้ก่อนนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ รักทุกคนเหมือนเดิม จุ๊บจุ๊บ โอเค บ๊ายบาย